อ้าวสวัสดีกันนะครับ สวัสดีทุกคนใน YouTube นะครับผม วันนี้อยู่ที่ร้านพี่ทวีชัยนะครับ
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ
มาเอ้ยพี่สัน <laughs> เอามานะอัปเดตนะครับเผื่อใครสนใจโครงนะครับผม อันนี้มีแล้วก็เครื่อง มียันม่าด้วยนะพี่ มียันม่ากี่ตัวพี่
เห็นว่าร้อยห้า วาย เอ็ม กองทองนะครับ แล้วก็ร้อยสิบห้า แอล เอ็ม เจ้าโลกนะครับ สภาพสวยๆเดิมๆนะครับ เครื่องไม่ได้เปิดนะ
ตัว ตัวนี้เท่าไหร่พี่
ตัวนี้อยู่ที่สองหมื่นสี่นะสองหมื่นสี่สวยๆนะครับร้อยสิบห้าเดิมๆนะครับ
อ๋อ สองหมื่นสี่
ใช่ครับ
ร้อยสิบห้าเดิมๆอ่านี่นะครับผมตัวนี้นะครับ
ครับท่อยังขาวอยู่นะครับ ครับ
นี่นะครับ
ตัวนี้จะเป็นกระทิงแดง เค เจ็ดสอง เบ้าล็อกล้อนะครับ ตัวนี้อยู่ที่หนึ่งหมื่นหกพันนะครับ
เค เอสเจ็ดสอง หมื่นหก
หมื่นหกครับโคใช่กระทิงแดง
กระทิงแดงนะครับหมื่นหก
เค เอส หมื่นหกนะครับเดี๋ยวฟังเสียงนะครับ
หมื่นหก เดี๋ยวขอฟังเสียงหน่อย อ่ะเดี๋ยวลืมบอกเบอร์โทรนะแป๊บนะพี่ เบอร์โทรนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวให้เบอร์ดูเบอร์โทรนะครับนี่
หรือมาเร่งเลย
สามสี่หนึ่งนะครับผม
ศูนย์เก้าสี่เจ็ดศูนย์สามเก้าสามสี่หนึ่งนะครับร้านพี่ทวีชัยนะครับ อยู่ไซงามแยกไซงามเลยนะครับ
ฟังเสียงเลยครับ
อ่ะขอฟังเสียงนี้ ซึบสองหมื่นสี่ เฮ้ย สองหมื่นสี่นะครับผม
ยังกิฟนะครับท่อยังขาวอยู่
พอนี่รู้สึกว่าใช้งานมาน้อยนะ
ใช่ครับ
ร้อยห้า
ถ้าเป็นรถ
แอล เอ็ม
อืมถ้าเป็นรถใช้งานเยอะนี่
เท่าไหร่พี่เนี่ย
ตัวนี้เฉพาะเครื่องสองหมื่นสี่ครับ
ท่อไอเสียงมันจะดำๆนะครับ
สองหมื่นสี่
ใช่ครับโคหมื่นหกครับเคส
สองหมื่นหก
ใช่
ตัวนี้คือสีเดิม
ใช่ครับสีเดิมเดินเดินมาติดไฟ
เดิม
ตัวนี้แอล
ติดไฟ
เอ็มเดี๋ยวดับดับตัวนี้ครับพี่
อ่า ดับเลยครับ
ปั๊บ เฮ้ยให้ดับไม่ดับอีกแม่
ตัวนี้ Y ครับ
ปั๊มดี เดี๋ยวดู Y
ร้อยสิบห้าเหรอ
ตัวนี้วาย
ร้อยห้า
เอ็มกองทองร้อยห้านะครับ
ร้อยห้า
ตอนนี้
วาย เอ็ม
สอง
ตัวนี้อยู่ที่สองหมื่นหกครับ
สองหก
สองหมื่นหกได้ วาย เอ็ม นะครับพวงหน้า
เครื่องเดิมนะครับ ครับเครื่องสวยนะครับเครื่องไม่เคยได้ถอดได้รื้อนะครับ
Y วาย เอ็ม
สวยมาก
วาย เอ็ม มือหมุนกลางใช่ไหม
ตัวนี้มือหมุนหน้าครับตัว
อ้าว อ่ะตัวไหนมั้งอ๋ออันนี้ไม่มือหมุนหน้า
อ่าตัวนี้มือหมุนหน้าครับสภาพ
สวยนะครับสวยใช้ได้ใช้ได้สองหมื่น
ครับ
อ่า
สองหมื่นหกอ่าสองหมื่นหกครับ
สองหมื่นหก โค้งเท่าไหร่พี่
โอ้ตัวนี้ก็บิ๊กจิ๋วไทเทเนียมหางปีกนะครับตัวละหมื่นนะครับอาร์ฟเรียบร้อยนะครับ ไทเทเนียมสองพันรับประกันเกียร์ให้พร้อมนะครับ
บิ๊กจิ๋ว
บิ๊กจิ๋วไทเทเนียมครับ
แปดแปดตาช้าง
อ่ะแล้วติด ดี ไอ ร้อยยี่สิบใช่ไหม
อ่า
อ๋อมีร้อยยี่มา
โอ้ยตัวนี้ละยี่
ตัวนี้ ดี ไอ ร้อยยี่สิบเดิมๆนะครับ
ผิวเดิม
สีเดิม
ชุดกระโปรงปาดสีนิดหน่อย
ใช่ครับใช่ ตัวนี้ก็เป็นกระทิงแดง เค เอส เจ็ดสองเหมือนกัน เครื่องแน่นนะครับ
ตัวนี้เปิดมายังพี่
อะไรนะ
ตอนนี้ทำมายังครับ
ยังไม่ได้ทำเลยครับเครื่องเดิมครับเดิมๆครับดีดออกแค่นั้นเองครับ
คือเดิมๆเลยนะอื ม
มันไม่ออก
เท่าไหร่พี่
ตัวนี้อยู่ที่ สองหมื่นเก้าครับ
สองหมื่นเก้าพันบาท เฮ้ย โค้งพี่
ตัวนี้กระทิงแดง เค เจ็ดสองอยู่ที่หมื่นหกครับ
หมื่นหก
ใช่
กระทิงแดงตัวละหมื่นหก
ใช่กระทิงแดงเคสตัวละหมื่นหกนะครับตัวนี้จะเป็น
อ๋อ
อาร์ ที ร้อยนะครับ
อาทิร้อย
ด้านหลัง ตัวนี้ อาร์ ที ร้อยพัด
สวยนะครับ
อาทิร้อยพัด
ครับ เดี๋ยวฟังเสียงนะครับ
เก็บสี เก็บสีไม่ใช่ไหมพี่
อ่าตัวนี้เครื่องเช็คครับเครื่องเช็คครับ
อ๋อเครื่องเช็คนะครับผม
อาที่ร้อย
ตามตัวนี้อา
อันนี้ตัวใหม่แล้วนะพี่นะ
อาร์ ทีร้อยพัดใช่ครับ
อาทิร้อยพัดนะครับ
นี่ร้อยพัดนะครับ
ร้อยพัด
เดิมนะครับอยู่ที่สองหมื่นห้านะครับ
สองหมื่นห้า
สองหมื่นห้า
สองหมื่นห้านะครับ โครงก็
ฟังราคาดีๆนะครับผม
ครับตัวนี้จะเป็นอยุธยา
องค์ออย
นะครับอยุธยาตัวนี้ก็อยู่ที่เก้าพัน
อ๋อย เก้าพัน
ครับเก้าพัน
พันบาท
ครับผม
อ่ะพี่เดี๋ยว ส่งไหม
ก็ถ้าอยู่ใกล้ๆ นครสวรรค์กำแพงอะไรเงี้ยส่งได้อยู่ครับแต่ถ้าไกล
ครับแล้วเกิดเขตขึ้นไปทางเขตอีสานเขต
ถ้าเขตอีสานก็จะมีรถรับจ้างส่งอยู่นะครับ
อ๋อ ค่าค่าส่งเขาออกเอง
ใช่ครับทางนู้นออกเองนะครับ
อืมครับผม
มามาดูตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็น พวก E เดี๋ยว อี ที เก้าห้า นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าลืมบอก อี ที เก้าห้า ตัวนี้ครับ
อ่า
สภาพเดิมฟิตเปลี่ยนปลอกเปลี่ยนลูกนะครับตัวนี้เช็คใหม่พาใหม่นะครับ
ครับ
หมื่นหกพัน อ่าแล้วลองฟังเสียงเครื่องฟิตนะครับ
เช็คใหม่พาใหม่นะครับ
ตัวนี้หมื่นหก
หมื่นหก
ผมหมื่นหกครับ
เช็คใหม่พาใหม่
บอกใหม่อะไรใหม่หมดเลยครับ นะครับฟันไม่ออกนะครับเครื่องนิ่มๆนะครับหมื่นหกพันนะครับนี่ครับ ฟิตนะครับ
อ่า
ตัวนี้จะเป็น อี ที ร้อยสิบ
อันนี้ร้อยสิบ
ครับ
เมื่อกี้เก้าห้าหมื่นหก
อ่าหมื่นหกตัวนี้ อี ที ร้อยสิบนะครับเครื่องฟิตเปลี่ยนปลอกเป็นแหวนเป็นลูกนะครับตัวนี้ก็อยู่ที่หนึ่งหมื่นเก้าพัน
เท่าไหร่พี่ตัวนี้ หมื่นเก้า อีทีสิบเอ็ด
นะครับ นะครับ อ่ะลองสอนตัวนี้หน่อย
ร้อยสิบก็หมื่นเก้า
ตัวนี้เครื่องไม่ได้เปิดนะครับ
โอ้ตัวนี้เครื่องเดิม
เครื่องเดิมนะครับเครื่องไม่ได้เปิดได้หรือนะครับอ่ะฟังเสียงก่อน
นี่นะครับ อ่า อาทิร้อย
อาที่ร้อย
ตัวนี้อาร์ที ร้อยพัดนะครับ
อันนี้สี
เดิมครับเดิม เครื่องกิ๊กเลยนะครับ
สีเดิมเหรอ
ใช่ครับเดิมเดิมเดิม
โอ้ตัวนี้เครื่องนิ่มนะ
ตัวนี้ควันไม่ออกเลยครับ
เสียงน็อกน็อกน็อกอยู่เลยครับ เท่าไหร่พี่ตัวนี้
ตัวนี้อยู่ที่สองหมื่นห้าครับ
สองหมื่นห้านะครับผมเครื่องเดิมสีเดิมนี่
ใหม่มากตัวนี้
เดิมครับพี่สารฟังนี้นะครับ ดูเดิมครับ
อืม
สติ๊กเกอร์ยังเดิมนะสองหมื่นห้า
ใช่ครับตัวนี้เป็น
ตัวนี้
อาร์ ที ร้อยเดิมๆนะครับตัวนี้ก็เดิมนะครับ
นี่ก็อาทีร้อยเดิม
อืมตัวนี้ก็เดิม
ตัวนี้ก็เดิมนะครับเครื่องไม่เปิดได้รื้อนะครับ
ตอนนี้ตัวที่สอง
นี่สวยนะครับ สองหมื่นห้าเท่ากัน
สองหมื่นห้าเท่ากัน
ใช่ครับ
สองตัวนี้ใครมาไวได้ไวนะครับ นี
ก็ไล่ตั้งแต่แปดพันเก้าพันมีนะครับหมื่นหนึ่งมีนะครับ
่ อื ม
จะมาดูอีแตนไทยแลนด์นะครับ
อ่ะหรือแตนกันบ้าง
ไทยแลนด์ตัวนี้ยาวเจ็ดศอกนะครับ
เจ็ดศอกนะพี่
ยาวยาวเจ็ดศอกนะครับ slow ปลาย
สโลป
กระบะสวย
สโลปปลาย
ครับ ครับห้าหมื่นห้า
ห้าหมื่นห้า
ครับหน้าตัดหัว วี ดี เค นะครับพี่เอดูครับ ตัวนี้ไดสตาร์ทนะครับไดสตาร์ทเอาเครื่องมาใส่ไปได้เลย
ก็คือได้เอาเครื่องมาสวมปั๊บพี่ไปได้เลยใช่ไหมอื
ใช่ใช่ใช่ครับ เขาเรียกหัวหัวหัว
ม
พี ดี เค เลยครับเลย
หัวหัวหัวอะไรนะพี่
หัว พี ดี เคนะครับ
หัวพี ดี เค
หน้าตัดนะครับพวงมาลัยแน่น
ห้าหมื่นห้า
ห้าหมื่นห้าครับผม
ช่วงล่างแน่น
แน่นครับแต่ถ้ามาทางสายทำมาหากินหรือสายพีเอนะครับลดให้ทันทีเหลือห้าหมื่น
ครับ นี
นะครั่บจัดให้
โอ้โหห้าหมื่น
เท่าไหร่นะพี่นะ
เหลือห้าหมื่นนะครับถ้ามาจากสายพีเอสายพี่สันนะครับ
ฟังดีๆนะครับ
ตัวนี้ปกติห้าหมื่นห้าแต่ถ้ามาในสายพีเอสายพี่สันตัวนี้เหลือห้าหมื่นลด
อ่า อ่า
ห้าหมื่น
ทันทีนะครับ
โอ
ห้าเกียร์ไดสตาร์ท
้
slow ปลายนะครับกระบะสวย
มีสโลปปลาย
นะครับ
อืม
จากสี่
ห้าเกียร์
ครับสีหน้าสี่ครับ
หน้าสี่
หน้าสี่นะครับเบรกน้ำมันนะครับ
เขา
เอาตัวนี้เป็นเพลาเพลาธรรมดานะครับ
ครับไม่ใช่ล้อ
แต่ราวเกียร์ของนิสสันคาร์บอนนะครับ
เกียร์คาร์บอน
ครับเกียร์คาร์บอน slow ปลายห้าเกียร์
เกียร์คาร์บอน slow ปลายห้าเกียร์
ครับกระบะสวย
ต้องมาซื้อแต่ต้องบอกพี่ด้วยนะว่ามาจากไหนนะครับผมถ้าใครดูคลิปมาเนี่ยจะต้องรู้เลยนะพี่ว่ามาจากไหนบอกพี่เขาด้วยนะครับ
ครับผม
แจ้งด้วยนะว่ามาจากอ่าดูจากไหนมาอะไรครับพี่ก็ได้มีส่วนลดให้นะครับผม
แน่นๆเลยนะครับ
คัลเลอร์ขายเท่าไหร่พี่
อันเลอร์ก็มีหลายราคานะครับเออตัวนี้ตัวนึงลืมบอกไปนะครับตัวนี้เป็นเครื่องยึดเข้ามาใหม่นะครับตัวนี้ Y มาต่อเลยนะครับตัวนี้ยันมา วาย เอ็ม กองทองร้อยห้านะครับเครื่องเดิมๆไม่เคยได้เปิดได้รื้อนะครับตัวนี้อยู่ที่ สองหมื่นหกพัน นะครับ
สองหมื่นหกนะครับ
สองหมื่นหกพันท่อเตอร์ยังขาวอยู่นะครับเสียงนี่นิ่มเลย
สองหมื่นหก มีไม่เคยเปิดนะพี่ตัวนี้เนาะ
นะครับก็ไม่เคยได้เปิดครับใช่ครับ
ร้อยห้านะครับสายยันมาเป็นคนพลาดนะครับผม
ครับผมตัวนี้ก็เป็นโครงรุ่นเพชรนะครับเป็นโครงรุ่นเพชร
อ่า
เก้าพัน นะครับ
เก้าพัน
ครับ เก้าพัน โครงทุกตัวตัวละ ห้าพัน บาทบาทหมดเลยนะครับ
แถวนี้ห้าพันใช่ไหมพี่
เดิม ใช่ใช่ครับทุกตัวนะครับที่เดิมๆนะครับ
อ่าแล้วก็เดี๋ยวโซนหน้านี่เดี๋ยวผมจะมาบอกอีกคลิปหลังอ่ะพี่ขอขอดูกระบะนะพี่ ตัวนี้เท่าไหร่พี่ตัวนี้ร้อยสิบ
ตัวนี้ อี ที หนึ่งร้อยสิบนะครับเครื่องฟิตเปลี่ยนปลอกเปลี่ยนแหวนเป็นลูกนะครับแม้กระทั่งถังน้ำมันก็ยังเปลี่ยนใหม่นะครับ
ครับ เปลี่ยนถังน้ำมันให้ด้วย
ใช่เปลี่ยนถังน้ำมันให้ด้วยนะครับ
โอ้แน่นอนอ่ะ
ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพัน นี่รับรับประกันให้ด้วยนะครับ
หนึ่งหมื่นเก้ารับมีรับประกันนะครับ
ทั้งตัว ได้ครับ
ก็ ฟังดีๆนะครับพยายามดูคลิปให้จบ
ครับผมนะ
นะจะได้ราคาที่ดีนะครับ
เลอร์เลอร์ตัวละ เก้าพันห้าร้อย นะครับมี
ตัวนี้เก้าพันห้าใช่ไหมพี่
ครับตัวนี้ เก้าพันห้าร้อย พร้อมใช้เลยนะครับ
อ๋อ ครับอันนี้เก้าพันห้าตัวนี้อ่ะ
ครับตัวนี้ ตัวนี้ล้อยางคู่ละ สองพันห้าร้อย นะครับ
แล้วยางสองเปอร์เซ็นต์ป่ะพี่
อ่า ยางเปอร์เซ็นต์ครับยางเปอร์เซ็นต์คู่
ยางเปอร์เซ็นต์นะครับผม
สองพันห้าร้อยนะครับตัวลี่นี่
สองพันห้า
หกพันห้าร้อย
หกพันห้านะครับนี่ก็อ่ะดูดีๆนะครับฟังราคาดีถ้าจะได้ของดีไปนะครับเพราะว่า
ครับผม
จะไปฟังราคาผิดตัวเด้อ
เนี่ยโครงเริ่มต้นโครงเดิมๆอย่างนี้นะครับที่เริ่มต้นที่ตัวละ
<laughs> ครับ
ห้าพัน บาทนะครับ
อืมครับ
สายดึงน้ำนะครับโครงเกียร์นะครับเกียร์หนึ่งเกียร์สองใช่มีเกียร์ทุกเกียร์
มีเกียร์ทุกเกียร์พี่ อืม
เกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์ว่างเกียร์ถอยนะครับตัวละ
ครับ
ห้าพัน บาทขึ้นไปนะครับ
อ่ะ เดี๋ยวบอกเบอร์โทรอีกทีนะครับท้ายคลิป สายคลิปเบอร์โทร
ที่ร้านทวีชัยนะ
อ่าร้านพิธีบายก็ศูนย์เก้าสี่เจ็ดศูนย์สามนะครับเก้าสามสี่หนึ่งนะครับผม
เจริญยนต์
ไซงามนะครับกำแพงเพชรอยู่ตรงแยกไซงามเลยนะครับ อ่ะก็โอเคนะครับผมสำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับขอจบเพียงเท่านี้ด้วยนะครับขอบคุณนะครับผมทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ